เถ้าแก่น้อย 20 เถ้าแก่เนี้ย 20 ช้อปปิ้งมอลล์ที่รวมสินค้าราคาถูก ดี มีคุณภาพ พร้อมให้บริการทุกท่านแล้ว ด้วยความที่เราเป็นหนึ่งในเรื่องสินค้า 20 บาท จึงทำให้เรามีความหลากหลายของสินค้าภายในร้าน ที่พร้อมตอบโจทย์ ความต้องการในการเลือกซื้อสินค้า เรามีสินค้ามากกว่าหมื่นรายการ ไว้ให้ท่านและครอบครัวมาช็อปอย่างจุใจ อาทิเช่น อุปกรณ์เครื่องเขียน เสื้อผ้า ของใช้ภายในครัวเรือน ของประดับตกแต่งบ้าน ของเล่นสำหรับเด็ก อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า พลาสติกทุกชนิด และสินค้าเบ็ดเตล็ดอื่นๆ อีกมากมาย กับบรรยากาศภายในร้านที่แสนจะเพลิดเพลิน พร้อมให้ทุกครอบครัวเข้ามาเติมความสุขกันได้ทุกวันที่นี่ ที่ที่ซื้อครบ จบในที่เดียว เถ้าแก่น้อย 20 เถ้าแก่เนี้ย 20 ช้อปปิ้งมอลล์ที่ให้คุณมากกว่าสินค้า 20 บาท